แต่ว่าแบบมันเข่าถึงบนบาทอีกย่งนะแล้วจนะึงกูกล้าไห้เบิ้งบ,บ,งบุ่นนาเออ,อเธอ,อ,อ,อเคมคืดอคมคืดอคมคืดจะบอกว่าอา,ายแหงตอนนี้นะเอาให้ให้แบบผมมีน้ำตาลูกเอ้าสวัสดีทุกคนตอนนี้พวกเพื่อนกำลังเบิง้งซองโมนาสตอรี่หนึ่งหกแปดเรื่องราวของมื้อนี่นอะก,ก็คืออัน จะมารีแอคชั่นคลิปตัวเองที่ว่าเป็น MV นี่ยิงฮูบอลไปก่อนสมัย3-4-5ปีที่แล้วฉันเคยถ่าย MV นะจ๊ะญิงเออถ่าย MV แล้วหนึ่ง <laughs> และที่สำคัญเด้ยจุดพีคะนะอ่ะได้ว่าบได้ว่าเมนย้อนได้ถ่ายเยงี่ยนะแต่จุดพีมันอยู่ที่บทอยู่ที่บทที่ข้าพะเจ้าเล่นแล้วมันเป็นบทบทเรื่องทำอิดของเฮาชนะซึ่งมันส่องข่างจะโหดให้ เดี๋ยวมือนี้นะคะจะเบ่งพร้อมกันว่าบทธนามันป็ดประมาณใดเออเดี๋ยวเราให้ฟังเขาๆก่อนเล็กๆค่ะก่อนที่จะเอาคลิปคอนเทนต์นี้ออกมาฮะนะย้อนมาอ่าผู้ประกวดผู้ผู้เขาประกวดมีที่น้ากันอีนาะแล้วส่งลงุงกลุ่มแล้วทีนอยู่ขณะมอสซอะนาะแล้วแบบแล้วก็จะเอาคลิปนี้ะนะาะตาแสงค่ามนุษย์เป็นเพลง,งนะี่นะไปสายอยู่ขณะมอสซอหัน เขาก็ค่อนข้างสะอายเนาะแล้ววันนี้ข่อยกะได้เอาคลิปสองคลิปนี้ทีกบน้อยเนาะกบน้อยมีทีแทนะทรงลงกลุ่มเขาก็ไปเอาลงเฟซแล้วมีคนอยากเบิรงวันนี้นะ้แบบเบิรงคลิปเต็มยุ่ใสเบิรงเพลงเต็มยุ่ใสอย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวเขาจะเบิรงคลิปไปพร้อมๆกันนะเอ,อิ่มเดี๋ยวเดิ้ลซอกคลิปก่อนก็คือสโลดมาสโลดคลิปมาเรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะเอา,าคลิปขึ้นทั้งผให้พวกเธอเบิรงนน้ำกัดเนาะเดี๋ยวฉันหาคลิปก่อนนะคะพวกเธอ คลิปของฉันไปไหนแล้วเอ,อ่ยโอเคตอนนี้ได้คลิปมาแล้วเนาะเดี๋ยวเขาเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าแบบมันจะเป็นแวนวใดเอียงประมาณนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แน่และที่สําคัญกด s u b สไคร b ์ให้ด้วยนะคะเพื่อคุณนินาตาเขาจะได้ฮอตหนึ่งพันเนาะโอเคไปเร,เริ่มเริ่มเลย years เพลงนี้เนาะซื้อก็คือ ใส่ง่ายพายน้ำตาซึ่งน้องมนทิดาเป็นคนฮ้องเออดีเปิดัวเรื่องมาก็จะเปลี่ยนแบบลมกับลมกับเจเนเจหู้นี้แหละพามาพาข่อยมาในเมืองนะ็นบนหน้านาคเขาห่างที่จะใหญ่เลยเออเจดีสวยนะเจเอ้เจวุ้ยเนาะซื้อซื้อแล้วทั้งหลังเห็ยังกาดทั้งหลังทั้งหลังกับบังนับเงินค่าโตชซ้นเออ น้าน้าก็คือใหญ่บไวไายโอเคงานเข้าไปแล้วน้องกะจับมือกันแลวสองคนทั้งหลังนี่น้องน้องคนนี้เป็นคนห้องเนาะเพลงนี้น่ะซึ่งอ,อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาท้ายปเดี๋ยวจะลองเห็นฟังจะลองอีกเรืเ่องเห็ฟังเพลงเนื้อหาเพลงนะะคอน้ังจะเข่ากับบทเรื่องเนื้อหาเพลงตัวนี้คอน้ังจะเข้ากับบทเรื่องเลยแล้วน้องก็เสียงมวนนะอุ้ยยังไงยังไง <laughs> เสียเสียมาเขาเป็นด็กเสิร์บด็กเสิร์บเออเออเอเอ,าเอ,าเอานางนำแล้วหนึ่งจับมือจับแขนที่พูมาสิบออออย่ามาแตะต้องตัวฉันเอหนาตอนนั้นจะเศร้าตอนนั้นผมยาวแหงสันนะเออขายกับบางไงปิดตุยด้ยห้มม <laughs> อมดำดำตอนนี้นยังดำอยู่เด้อเออนี่ตอนนั้นยังพันแดนจัดฟันเขื่อนอ๋อเจ๊ก็เข้ามาแล้ววันนี้นะเจ๊เข้ามาอีสันก็เศร้าสิคะทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ก็จะบอกว่าจะมาให้มาเหตดเสิร์ฟสินะเขาก็เขาก็ทำใจไม่ได้แล้วมาแตะเนอต้องตัวฉันทำไมสินะเจ๊กับบางภาแได้ไปนี่เอาเดี๋ยวได้ต่ออืยเอาแตะภาพมาที่น้องห้องเพลงนฟังเพลงไปก่อนบอกเลยว่าเนื้อเพลงนะดีแห่งเลยเนื้อเพลงดีแล้วกันเสียงน้องก็ดีเนาะถึงมันเป็นเพลงลาว่แบบค่อนข้างจะแบบว่าออกลูกทุง่งเอเอเริ่มเริ่มจะแบบ กระซากลาาถูฉันดึงฉันแล้วหนึ่งคืออีน่ากบุญหยกเออหนีนยเซายเซีแล้วหนึ่งเออดึงฉันไปเลยแรงมากบริการของอีเจสองคนแรงมากมาสุขสารพวกเธอ เบิ่งคลิปแล้วมัน,ตตนไตโต้นแท้ใดแต่ว่าแบบมันเข่าถึงบทบาทอีกเหนะแล้วจึงบบก้าให้ไผ่เบิงบ่งนะวุณนเอึดคือคอมคืจะบอกว่าอายแฮงตอนนี้น่ะเออให้ถือถือคมข,อขืนว่าอสูงว่าตีกูอีกวบนนี้ล่ะอเอาให้ให้แบบกูมีน้ำตาลูกคิดภาพได้ไหมน,นะจินตนาการคิดถ่ายอีเมลนี่ตอนนี้ได้เงินเนาะดีใส่ตีใส่ได้เงินมา แต่ว่าโดยรวมแบบเรื่องค่อนข้างจะเดินเดินได้ดีอยู่เนาะเดินเดินเรื่องได้ดีอันนี้ตอนที่าเราไปเอา่าก่อนที่ข่อยจะไปกรุงเทพเออไปไป,ไปในเมืองลำเราสอนพยังอยู่บ้านนอเขาจะมาถามอ่าอยางไงที่นะาท้เขาก็คิดว่าแบบเออที่มีเงินไส้แล้วมาให้แม่สิสุดท้ายเป็นราไรให้ถึกปีถืถคอคงขืดพอถึกปีพอาะอแผ้ะกีฬา เป็นเนื้อเพลงดีแหงลองฟังเบิ่งแบบมันเขากบจัหวะของวิดีโอเลยะนะนังเศร้านั่งเศร้า,สาเสียใจแสงสว่างเริ่มมาอ่ะเอามันเป็นแล้วดแดเมื่อกี้กับนังเศร้าอยู่แบบน,นี้มันมานานยังนี่อ่ะตำรวจมาสวยสุดระเบิงหน้าหน้าบกักใหญ่เลยตอนนั้นนะ่ะกะ ดัดฟันแล้วมัน่ะน้อยลงมาแน่หนึ่งแต่ตอนนั้นกันยญ่งงอี๋แล้วที่สําคัญเดอแต้มคิ้วเดือดค่อ,อยนะแต้มคิ้วบอเปินตอนนั้นน่ะแต้มคิ้วบอเปินเลยแล้วก็ไซส์สีแบบสีดำเข้มคิ้วแบบความจริงคว,ความแบบว่าอี่ยงวะคม,มะอะนะเข้มๆดำๆเลยแต่ก่อนแนตะ้มคนะิ้วน่ะไปฟังฟังน้องเพลงกันน้องเสียงมวนอันนี้นะน้องเสียงมวน,นอวนี๋ ต่อไปนี่เดีกลับมาหาเมเลวแลวนกอดให้ให้สูให้คือคือให้บอกไว้ว่าเป็นการห้ที่เฟกแหงเนาะบดบดคือบดได้บดคือเออจบจบแบบงงงงอดเนยจบเ่าน,นั้นเลยจบเท่านี้เดี๋ยวจะอธิบายนี้เนาอก็คือ ตอนนั้นธนา,าที่จริงนะมันโมเมนเพลงนี้แดนที่ว่าลงตอนแลกนะมันโมเมนเพลงนี้มันเปลี่ยนอีกมันเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายห้องเนาะเป็นผู้หญ่งู้ชายห้องแล้วตอนเขาไปทางนะเงินกะบบได้หลายหนอะตอนนั้นนะเงินบบได้หลายเลยด้ยทุกคนที่เราไฟังเลยอืทุกคนอีนี่นะมันเมาส์โลดเมาส์โลดจ้าขี่รถไงจ้ารัสถานที่ภายพันธนาไก่แห้งหมักไก่ที่อินส่วนอินแปงเนี่ยเทเล ไก่ไปทันอีกไก่แห้งและนี่นะตอนไปกะหากตอนมากะหากแล้วตัวสีตั้งสติได้แบบทายทานทันอีกในละเทคะนะคือยุ่งยากแทงแล้วกะด้วยห,วหัวแบบเสื้อผ้าเสื้อผ้ากับบะมีเพราะว่าตอนนั้นแตงตัวเปลี่ตอนนี้ยังแตงบัเป็นอยู่แต่แบบแต่ยังพรอมั่นใจกินเองแต่แต่ก่อนนะาแตงตัวเป็นเลย,แล,แบบยแล้วแบบเอ้ยบุ้ยราก็ใจดีเนาะเครื่องเรามีบางตัวแล้วก็เอาให้เอาใสไซขา่าซากเอียงสินะแล้วจะเล่าให้ฟังว่า หากระหู้ว่ากะเจ้าจเอาคลิปที่เขาถ่า,ายเห็นนะเป็นคลิปทายเธอเดียวแต่กะเจ้าไปใช้ตั้งสองเพลงกะเจ้าเอาไปใช้ตั้งสองเพลงอันนี้สิเอิ้นว่าแบบเออกะถือว่าได้กําไรนะเนาะแล้วเขาได้เงินได้เธอเดียวแล้วกะ,ะเจ้าก็ไปใช้สองเพลงเห็นไหมแเป็นอย่างนราเรื่องมันผ่านมาโดนแล้วแต่มากับมาเบิร์นคลิปนี้กะกูึกส,ส,สว่า,จาใจไหน รู้สึกว่าเออรู้สึกดีแน่หนึ่งรู้สึกดีแน่ที่ที่เคยลองเห็นตั้งแต่น้อยที่ได้ลองได้ทายเงี้ยพี่ไหมและสองก็คือรู้สึกอายด้วยความรู้สึกอายนี้นะย้อนว่าบทมันค่อนข้างจะแหงเนาะบทในขีดขนะแหงแหงอีหลีแหละเพราะว่าแบบจะร้องที่แบบไถทายตัวแรก่ายเอ็มดีั้างแรกขนาดแล้วไปเจอบทที่ให้แหงขนาดนี้ขนาดแล้วซึ่งเราอายุทิพยสี่ทิพห้าปีเนาะเราไปเข้าฟ้องเข้ากอง มีผู้ใหญ่หลายคนแล้วก็นีเจอบดคมขืนต้องมีบทไห่บทบทตุ้มผ้าเออสิว่าฟังบดตุ้มผ้าเพชี่วันดังกดอันนี้แล้วก็แบบไข่เ Dieu, นี่ยสินะมันโบได้บาโบได้ว่าโปได่ว่าอ่าลุงเสื้อแล้กั็แล้วก็เอาแขนเสื้อนี่นะลงลงแ trace, <Sure. S 1> ล้วส่งกับไซยูเนาะส่งกับไซที่กัดติสทงขาสั้นแล้วก็นี่ต่ว่าเอาแพรตุ้มเสื้อนะถ้าเท่าคิดคิดว่ามันพวกป็นเพ้ แค่เสร็ตัวอา,นาบน้ำเขาก็คิดว่าเป็นสกอเรกไปแ็ยังเบิร์อยู่ดีเออนี่แหละด้วยความบางอยากให้คนคนฮู้คนเบิร์ย้อนมาแต่ก่อนนะเอ่อถือว่าค่อนข้างแหงแล้วพอแม่พี่น้องก็ยังบบทานเปิดหับเอยียงเรื่องแบบนี้ปั่นได้นอกก็แล้วกับย่านแบบย่านเขาย่านคนเบิร์เขาผู้ดีนะและ้วเขาฮานาโบก้าให้เบิร์นย้อนมาแบบย่านคนมันกลิ่นกับปุ๊บย่านคนมันกลิ่นกับปุ๊บว่าแบบ ไอ่ถือตัวไปขายถือตัวไปขายแล้วแบบถือคงคืนนู่นนี่นั่นอย่างใช่ไหยากคนอิ่มกับรถใช่ไหมเข้าใจะว่าแล้วทุกคมพอเด็กน้อยเขากับบุ๊ก้าให้ไผเบิ้งเออกับประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปมื้อนี้กับมารีแอคชั่นเผยเบิ้งแล้วทุกคนเบิ้งน้ำกัดไปแล้วเป็นแล้วใดสามารถคอมเมนต์ได้เนาะแล้วปัจจุบันนะอ่าถ้าให้ถามมา ยังหมักอยู่บบสายเอยี่ยงพวกนี้บอกเลยว่าก็ยังหมักอยู่เนาะยังหมักอยู่ดียังหมักในเรื่องของอยู่ในกล้องอยู่ในเฟซเนี่ยสิก็เลยเออกมาเห y o u ูทูบนี่เด็สักเหตุ u ูทูบนอนละกันยังหมักในเรื่องของการเดินแบบนางงามเอี่ยงจังส้นยันซียูก็ยังแบบพร้อมที่จะเทียนพร้อมที่จะประกวดพร้อมที่จะขับงานอี่ยงพวกนี้ได้อยู่เนาะและเอ่อคลิปนี้กะจบซัมมี่ว่ามีอย่างไรเบอร์ซัมมี่แหละอยากให้ทุกคนมาเบิ่งน้ำกัน ล้วก็ยังให้ตัวเองเบิ่งแบบตั้งใจเบิ่งเนวันแต่ก่อนมันเป็นแล้วไดนะ้ะนแล้วคลิปกับโบได้งาวเนาะสั้นๆสั้นๆเนื้อหาใจความเพลงกะโอเคเนาะเข่ากับเข่ากับบทเรื่องที่เขาเล่นเลยแล้วสําหรับคลิปนี้เนะาะไผ่พี่ว่าเบิ่งโจมคณะนะตั้งคําถามให้เขาเน่เขาจะเห็น Q&A เนาะ Q&A ลง YouTube นี่แหละบุว่าจะได้จ้กคาถามเนาะบุกว่าจะมีคนถามบบได้ซ้ํา เออจังไหนกับเบิรงจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นเนวใดเอยียงต่างๆเนาะละกันสามารถคอมเมนต์สั่งคำถามมาเนธคำถามอย่างก็ได้เนาะถัาตอบได้จะตอบออียงประมาณนี้ให้ผู้จัดเขาหลายขึ้นสินะผู้จัดก,กันได้หลายขึ้นแล้วที่สำคัญเด้ออย่าลืมกดซับให้เขาเนให้มันฮอตพันซับเขาจะได้เปิดสไรได้างรายได้ได้เนาะแล้วมันแบบเป็นการให้กำลังใจกันอย่างหนึ่งเนาะกดไลค์กดแชร์เอียงประมาณนี้ ซึ่งยูทูบเบอร์ลาวนะก็มีนาอแต่ว่าบุคอยมีหลายน่าอยากให้อยากให้คนลาวเบิ่งการ่ายกิบการออกไปสถานที่นอกแล้วจับกล้องทายอย่างสี้นะอยากให้เบิ่งมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทุกเมื่อนี่นะจับกล้องทายอยู่ใส่นะคนจะหมักแนมแนมแล้วแบบด้วความที่เขากเก็นยงบทันิินนะเขาก็จะเขินอายอย่างสิอยากให้คนนาอกออกมาเห็นยูทูบหลาย ไทยมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยแบบยุไทเนาะแบบยุไทเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติไปแล้วการทายยูทูบเนีนะ่ยใช่ไโอเคสําหรับคลิปนี้เนาะจบไปซัมมี่อย่าลืมคือที่ว่ากดซับให้แน่โอเคบายบายทุกคนเจอกันคลิปหนา้าอยา่าใครเห็นอย่างสามารถคอมเมนต์ไว้เนาะอย่าลืมตั้งคำถาม q a S ให้เขาแน่ตอบได้ตัวไหนจะมาตอบคลิปหนา้าโอเคบายบาย <c oughs>